สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Secret of Money รายการด้านการเงินดีๆ ที่จะนำแนวคิดเกี่ยวกับการเงินและการลงทุนมาเล่าสู่กันฟังครับ วันนี้เราก็มีเรื่องของการวางแผนการเงิน หรือว่า Financial Planning มาเล่าให้ฟังครับ การวางแผนการเงินก็คือ กระบวนการในการจัดการและวางแผนเกี่ยวกับการเงินของบุคคลหรือองค์กร เพื่อให้บรรลุเป้าหมายทางการเงินที่ต้องการในอนาคตครับ การวางแผนการเงินเป็นการประเมินสถานะทางการเงินในปัจจุบัน และกำหนดถึงวิธีที่เหมาะสมในการจัดสรรทรัพยากรครับ เช่นเงินทุน เพื่อให้บรรลุเป้าหมายต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยจะพิจารณาถึงหลายปัจจัย เช่น รายได้ ค่าใช้จ่าย หนี้สิน การออม การลงทุน และการประกันชีวิตครับ การวางแผนการเงินที่ดี จะช่วยให้คุณสามารถควบคุมการเงินได้ มีความมั่นคงในอนาคต และลดความเสี่ยงจากปัญหาทางการเงินที่อาจจะเกิดขึ้นครับ เช่น การขาดแคลนในยามฉุกเฉิน หรือการไม่สามารถบรรลุเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้ครับ ต่อไปเราจะพูดถึงกระบวนการในการวางแผนทางการเงินนะครับ ซึ่งจะมีอยู่หลายขั้นตอนมากเลย ขอเริ่มที่ขั้นที่ 1 เลยแล้วกันนะครับ การประเมินสถานการณ์การเงินในปัจจุบัน การวางแผนการเงินต้องเริ่มต้นด้วยการเข้าใจถึงสถานะทางการเงินของตนเอง หรือว่าองค์กรซะก่อนครับ ก่อนที่จะตัดสินใจสำหรับการวางแผนในอนาคต นั่นหมายถึงการคำนวณรายได้ทั้งหมด ทั้งรายได้หลักและรายได้เสริม รวมถึงการสำรวจค่าใช้จ่ายที่อาจเกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน หนี้สินที่ต้องชำระ และก็ทรัพย์สินที่ต้องมีครับ เรามาเริ่มในส่วนของรายได้กันก่อนนะครับ รายได้ก็คือ รายได้ที่เกิดจากการทำงาน ธุรกิจ หรือการลงทุนครับ ต่อไปจะเป็นค่าใช้จ่าย คือค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน เช่น ค่าผ่อนบ้าน ค่าผ่อนรถ ค่าใช้จ่ายส่วนตัว ค่าน้ำ ค่าไฟครับ ต่อไปจะเป็นหนี้สิน คือหนี้สินที่ต้องชำระ เช่น หนี้บัตรเครดิต หนี้สินเชื่อบ้าน หรือหนี้สินอื่นๆครับ และสุดท้ายจะเป็นทรัพย์สิน คือทรัพย์สินที่มีค่า เช่น อสังหาริมทรัพย์ เงินออม หรือการลงทุนต่างๆ ต่อไปเราจะมาสู่ขั้นที่ 2 กันนะครับ คือการตั้งเป้าหมายทางการเงิน หรือว่า setting financial goals ครับ การตั้งเป้าหมายทางการเงินเป็นขั้นตอนที่สำคัญในการวางแผนการเงินครับ เพราะจะช่วยให้คุณมีทิศทางที่ชัดเจนในการจัดการทรัพยากรทางการเงิน เป้าหมายทางการเงินสามารถแบ่งออกเป็นดังนี้ครับ 1. เป้าหมายระยะสั้น เช่น การสร้างกองทุนฉุกเฉิน การซื้อของที่ต้องการในอนาคตอันใกล้ 2. เป้าหมายระยะกลาง เช่น การซื้อบ้าน การสะสมเงินสำหรับศึกษาต่อ และสุดท้ายเป้าหมายระยะยาวครับ เช่นการเกษียณอายุ การสร้างมรดก หรือการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ครับ ซึ่งจะใช้เวลาที่นานมาก ต่อไปเราจะไปขั้นที่ 3 กันนะครับ คือการประเมินแผนการเงินและทางเลือกต่างๆ หลังจากที่เราตั้งเป้าหมายในขั้นที่ 2 แล้ว ขั้นต่อไปก็คือการหาวิธีหรือกลยุทธ์ที่จะช่วยให้เราบรรลุเป้าหมายทางการเงินนั้นๆครับ ซึ่งการประเมินทางเลือกต่างๆ จะช่วยให้คุณเลือกวิธีที่เหมาะสมกับสถานะการเงินของคุณได้ครับ เช่น การออมเงินในบัญชีธนาคารหรือกองทุน เพื่อเก็บตามเป้าหมายครับ หรือจะเป็นการลงทุน การเลือกลงทุนในหุ้น กองทุนรวม หรืออสังหาริมทรัพย์ เพื่อสร้างผลตอบแทนในระยะยาวครับ หรือการจัดการหนี้ เป็นการวางแผนลดหนี้ให้หมดไปเร็วที่สุด หรือการรีไฟแนนซ์หนี้สิน เพื่อให้มีอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำลง และสุดท้ายจะเป็นการทำประกันครับ โดยการซื้อประกันชีวิตหรือประกันสุขภาพ เพื่อป้องกันความเสี่ยงจากเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดครับ ต่อไปในขั้นที่ 4 จะเป็นการดำเนินการตามแผนครับ เมื่อเราเริ่มวางแผนการเงินและเลือกวิธีการที่เหมาะสมแล้ว ขั้นตอนถัดไปก็คือการเริ่มดำเนินการตามแผนที่กำหนดเอาไว้ครับ ซึ่งจะต้องมีความสม่ำเสมอ เช่นการออมเงิน การลงทุน หรือการลดหนี้ ต้องตามเป้าหมายที่เราตั้งเอาไว้ครับ และในขั้นสุดท้ายจะเป็นขั้นที่ 5 คือการตรวจสอบและปรับปรุงแผนครับ การวางแผนการเงินไม่ใช่แค่เรื่องที่ทำเพียงครั้งเดียวแล้วเสร็จ แต่ว่าเป็นการติดตามผลและปรับแผนเมื่อมีความจำเป็นครับ เช่น เมื่อรายได้มีการเปลี่ยนแปลง หรือมีสถานการณ์ทางการเงินที่แตกต่างออกไป เช่น การขาดแคลนในบางเดือน หรือมีโอกาสในการลงทุนที่ใหม่ๆครับ ต่อไปเรามาพูดถึงประโยชน์ของการวางแผนทางการเงินด้วยดีกว่าครับ ซึ่งจะมีอยู่ด้วยกัน 5 ข้อหลักๆ ดังนี้ครับ ข้อแรก การวางแผนการเงินจะช่วยให้เราบรรลุวัตถุประสงค์ทางการเงินได้ครับ การมีแผนที่ชัดเจนทำให้เราสามารถบรรลุเป้าหมายทางการเงินในระยะยาว เช่น การซื้อบ้าน การเกษียณ หรือการส่งลูกเรียนได้ครับ ข้อที่ 2 จะเป็นการลดความเสี่ยงทางการเงิน การวางแผนการเงินจะช่วยลดความเสี่ยงจากปัญหาด้านการเงินครับ เช่น หนี้สินที่มากเกินไป หรือขาดแคลนเงินในยามฉุกเฉิน 3. การจัดการหนี้สินที่มีประสิทธิภาพ การรู้วิธีการจัดสรรหนี้สินจะช่วยให้หนี้สินถูกชำระอย่างมีระเบียบและไม่เพิ่มพูนครับ ข้อที่ 4 การเพิ่มความมั่นคงทางการเงิน การมีแผนการเงินที่ดีจะช่วยให้คุณรู้สึกมั่นคง และไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์ทางการเงินในอนาคตครับ และข้อสุดท้ายข้อที่ 5 ช่วยให้มีการออมและการลงทุนที่มีประสิทธิภาพ การตั้งเป้าหมายการออมและการลงทุนจะช่วยให้เงินของคุณเติบโตและสร้างมูลค่าขึ้นในระยะยาวครับ สุดท้ายนี้ขอสรุปเลยแล้วกันนะครับ การวางแผนการเงินเป็นกระบวนการที่ช่วยให้คุณสามารถจัดการกับทรัพยากรทางการเงินของตนเองได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยการตั้งเป้าหมาย การประเมินสถานะการเงิน และการเลือกทางเลือกที่ดีที่สุดในการออมลงทุน ซึ่งจะช่วยให้คุณสามารถบรรลุเป้าหมายทางการเงิน และมีความมั่นคงทางการเงินในอนาคตได้ครับ สำหรับวันนี้รายการ Secrets of Money ของเราก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดข้อคิดดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม รายการของเราไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ